สวัสดีครับวันนี้เรามา แกะดำนะครับผม เรามาดูที่แกะดำ มาทานอาหารนะครับผมกินกาแฟแกะดำ บรรยากาศรอบๆนะครับ แกะดำแลนด์ ยามเย็นนะครับผม บรรยากาศนะครับผม ช่วงเย็นๆ สวัสดีครับยามเย็น วันนี้เรามาที่แกะดำนะครับผม
ต้มยำกุ้ง
มาดูบรรยากาศ
ได้ไหมแม่กินได้ไหม
ในช่วงเย็นนะครับผม
ชอบน้ำเนาะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น
บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่เราก็มาทานข้าวกันนะครับผม มีเพลงฟังด้วยนะครับผม แกะดำนะครับ
สมัยอ่ะมันเป็นน้ำจืดจะลองไหมล่ะ ยังยังยังเดี๋ยว
ขอบคุณด้วยนะครับ เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม